ก่อนจะไปดูคลิปนี้ยังมีผู้ที่เข้ามาดูคลิปผมแล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามถึง 73.4% เลยนะครับผมก็ช่วยกดติดตามช่องผมให้ด้วยนะครับผมและที่สำคัญกดไลค์คลิปผมด้วยนะครับไปดูกันเลย
Now let me open this door to get out of the 虹に雲を差し飛び出す。
เอาละสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง FakotioN นะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ในเซิร์ฟ The High ใน Minecraft นะครับผม นี้ผมก็จะมาเล่นมินิเกมที่ชื่อว่า Snowman ผมก็เพิ่งเข้ามาเล่นนะครับเป็นของเทศกาลคริสต์มาสนะครับ สุขสันต์วันคริสต์มาสตัวเดอร์นะครับกูพูดเคียเนี่ยก็นั่นแหละครับ มาเริ่มเลย มันเล่นยังไงวะนี่เหรอ นี่อ๋อมันเล่นเป็นทีมนี่หว่า อ๋อ นี่ใช่ไหม ยิงยิงยิง ใจเย็นสิโห โอ้โอ้ โอ้ต่อกำแพงกันนานแล้วเลยเหรอเฮ้ย เอาละ นี่ไง อุ้ยอุ้ยโดนหนึ่งตัวนะครับผมโอ้โหแตกหนึ่งครับสวยพี่สวยเลยครับผม ส่วนนี้ผมก็ต้องวางบล็อกนะครับเพื่อไม่ให้มัน มาบุกลุกลานถิ่นของเรานะครับผมนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมัน มาอย่างตึงตึงจัดตึงจัดนี่ไง โอ้ต้องระวังด้วยนะครับว่าอ้าวอุ้ยผมฆ่าได้หนึ่งตัวแล้วเอ๊ะผมฆ่าได้สองตัวแล้ว โอ้ถือว่าแม่นเลยนะเนี่ย แป๊บนะครับ โอ้เหมือนว่าทีมฝั่งเรานี่จะดูเดือดเลือดพล่านเลยนะครับผมอุ้ยโดนดูเหมือนว่าผมจะไม่เล่นแบบสันติดีกว่านะครับผมจะเล่นแบบ พุ่งเข้าไปเลย นะครับผมก็ build phase อ๋อเป็นการสร้างนะครับโอ้ ถือว่าแบบให้โอกาสเราก่อนให้สร้างพวกกำแพงพวกนี้ให้เสร็จก่อน นี่นะผม ต้องสร้างก่อนต้องสร้างก่อน อุ้ยสร้างไม่ทันละ นี่โอเคนะครับผมก็เริ่มเลย ดูเหมือนว่าทีมผมจะคะแนนนำ โด่งเลยนะครับเดี๋ยวนะ ป่าอุ้ย โอ้ยโอ้ยทำไมปลาไม่โดนนี่นี่นี่โอ้ยโดนจนได้นะครับโอ้โห มาดิครับมาดิมาดิอ้าวอยู่แต่ในบ่อนี่ไง ไม่ไงยิงเลย อยู่ทำไมฮะในบ่อฮะอยู่ทำไม ไม่ไงมึงอ้าว ไม่นี่ยิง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 นี่นี่นี่ยิง นี่ Barrett shooter นี่อ๋อ อ๋อมันตายแล้วโอเค นี่เป็นการยึดอาณาเขต นี่มึงตายก่อนเลยมึงนี่ โอ้ โอ้มันบุกมันเล่นบุกโอ้ยโอ้ย โหเล่นปลาซัมแมนเลยเวนเฮ้ย เอาแล้วก็ฝั่งนั้นก็เริ่มจะนำเริ่มจะมีการกินพื้นที่ของผมแล้วนะครับก็ไม่นำหรอก ฝั่งผมมานำ เอาละก็อย่าให้มันบุกได้มากเลยเราจะต้องทำให้มันอยู่แต่ในบ่อมัน อยู่แต่ในหลุมมันอุ้ยนี่ปลานี่ปลาไม่โดนอีกโอ้ยตาย นี่คือการสร้างเขตพื้นที่ไม่ให้มัน ไม่ให้มันลุกล้ำเราได้นะครับนี่เดี๋ยว นี่เอาสร้างสูงไม่ได้อีกโอ้เดี๋ยวกูโดนเดี๋ยวกูเป็นจุดเด่นเขาอีกไอเวรเนี่ย โอ้ มันทำไมมันกินพื้นที่เยอะขนาดเนี้ยโอ้เอา นี่เราต้องนำมั้งแล้วเราต้องเอาคืนเราต้องเอาคืนบุกนี่บุกนี่ โอ้ยพ่อมึงกูโดนอีกโอ้ย ไม่นะตอนนี้ทีมผมกำลังแพ้โอ้ยเชิด โอ้ย fucking เอาแล้วครับผมก็ ถือว่าจบคลิปดีกว่าผมรู้สึกหัวร้อนแล้ว แม่งเกมแม่งหัวครัวยิบหายไปละ